สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี ปิดโทน ซี ที นะครับ หรือโทนอนาล็อกนะครับนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้น ซี ที เนี่ยครับข้างบนนี่นะครับ เวลามีคนวอเข้ามานะครับมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับสัญญาณมันจะขึ้นนะครับ แต่เสียงไม่มีนะครับ บางท่านก็บอกว่าเว้วิทยุเราเสียหรือเปล่านะครับที่จริงมันไม่เสียนะครับ สาเหตุที่มันไม่ได้ยินเสียงเพราะมันติด ซี ที นั่นเองนะครับ วิธีเอา ซี ที ออกก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับเรามาทำพร้อมกันเลยนะครับ ให้กดฟังก์ชันไปหนึ่งทีครับ ฟังก์ชันหนึ่งทีนะครับ เอาทำพร้อมกันนะครับหนึ่งทีปุ๊บอ่าเสร็จแล้วนะครับ ให้กด พี ห้า หนึ่งทีครับปุ๊บอ่าอันนี้มันเป็น ซี ที อยู่เห็นไหมครับ เราก็หมุน volume มาทางซ้ายมือให้เป็น off ครับอ่าพอได้ off เสร็จนะครับ ให้กดอ่า volume ดันเข้าไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้กดฟังก์ชันหนึ่งทีครับปุ๊บอ้าวกดซ้ำอีกหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับ ซี ที หายนะครับ ทีนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติวิธี ปิดโทน ซี ที นะครับ หรือเอา ซี ที ออกก็ไม่ยากนะครับอลองมาทำดูนะครับ ลองมาทำดูครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ